Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come.
สวัสดีค่ะนานานักตกปลานะคะ คือจริงๆวันนี้นุ้งมีงาน แล้วมันยุ่งนิดๆหน่อยๆก็คือว่ากะว่าเย็นเนี่ยจะไปเล่น skipping ปลาทูที่บ่อมงคลสักหน่อยค่ะ พอดีจะเอาปลาทูเล็กไป พอดีได้คัน weight เล็กแล้วจะไปลองดูนะคะ ไปลองหัด skipping อะนะคะ แต่ มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่า เฮ้ย มีน้องคนนึงเขาเอากบยางขาดีดไปตีอะนะคะ แล้วเขาบอกว่ามีหมายสวยๆนะคะ ว่างเปล่าเดี๋ยวผมพาไปวันนี้เลย ก็แล้วทีนี้มันมีน้องอีกคนนึงบอกว่าจะไปวันนี้ด้วย ก็เลยบอกว่าเฮ้ย รับบัตรคิวก่อนอีป้าไปก่อน แต่มานั่งรื้ออะค่ะ นั่งรื้อแล้วพอดีกบยางเนี่ย สองคือตัวนี้กับตัวนี้มันไม่ใช่ตัวหมานของตัวเองอะนะแต่สภาพมันยังดีมากเลยอะก็คือแต่ไม่ตัวหมานะใครเป็นบ้างไหมอะว่า ถ้ากบยางไม่ตัวหมานก็ไม่อยากใช้ ซึ่งนุ้งมีกบยางตัวหมานอยู่สองตัวนะ เออ ก็คือเหมือนเป็นการซ่อมกบด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะซ่อมให้ดูนะคะ ที่เคยบอกในคลิปว่าเออกบยางมันซ่อมได้อะนะ ตัวนี้จะเป็นยางตัวเดียวพวกขาเตะนะคะ แต่ว่ามันจะนิ่มกว่านะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นไส้ในกลวงๆอย่างเงี้ยนะ กัดแล้วก็ทีเดียวอยู่นะ เบ็ดก็จะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะ มันก็จะตัวนี้ที่นุกชอบ เพราะมันเป็นลักษณะของลูกเขียดนะ เหมือนคล้ายๆลูกเขียดวิ่งมาบนน้ำเลยนะคะ วิ่งมาปื๊ดกัดปั๊บเลยอะค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีซ่อมกันค่ะเลยนะกบยางตัวนี้นะ
ซ่อมกันไม่ยาก
แล้วก็วันนี้นุกก็ไปซ้ำหมายพอดีน้องหยางเขาชวนน่ะนะหยางไม่ต้องเรียกพี่ว่าแม่ก็ได้นะ เรียกพี่ดีกว่านะ หรืออาก็ได้ <laughs> อะไรเงี้ย นี่นะคะก็คือลนไฟก่อน ใช้ไฟแช็กนะ ธรรมดาลน ลนในแผลที่เป็นรอย ลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยโดนโดนมาอย่างเงี้ย เราก็ยังใช้ได้เนาะ มันจะทนอุณหภูมิสูงได้นะคะ แม้แต่เราเอาไว้กลางแดด แล้วก็ลนไปนะคะ ให้มันติดกัน ให้แผลมันติดสนิทกันอะนะคะ ให้แผลมันติดสนิทกันประมาณนี้ อันนี้มันคงมันโดนมันโดนที่คลองยี่สิบหกมานะ เอ้ยคลองยี่สิบหกหรืออะไรวะ โดนลุมโทรมมาที่เส้นสุวินทวงศ์ค่ะ ข้างทาง เจอกันที่ป่อตกปลาอะไรก็ถามทักทายกันได้นะ เฮ้ยนานุอะไรเงี้ย เผื่อบางทีมีเหยื่อติดก็จะให้ test อะไรอย่างเงี้ย ช่วยกัน test อะไรอย่างเงี้ยว่าเออเป็นยังไง เพราะว่านุกชอบคำเขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบคำคำตินะ โอเค ร้อนมือ ก็แผลมันก็จะปิดสนิทนะคะ ปิดสนิทแล้วนะ แผลก็ปิดสนิทนะ นิดนึง โอเค ปิดแล้วนะคะ ปิดแล้ว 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 โอเค ปิดแผลปิดสนิทแล้วนะ ซ่อมง่ายมากตัวนี้ ส่วนตัวนี้ <coughs> ก็หลายๆคนถาม เอ้ย พี่นุ๊ก ตอนคือคุยกันเรื่อง เรื่องที่ว่านุ๊กให้เทสหลายๆคนอะนะคะ ก็คุยกันเรื่องเนี่ยค่ะ ก็คือเนี่ย ก็คือตอนแรกๆนุ๊กชอบ action มันเป็นของยี่ห้อดังอะนะ ของสตอม พูดแล้วจะโดนลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้นะ นุ๊กชอบ action มัน แต่ว่านุ๊กเอามาปรับเปลี่ยนให้ได้เป็นของคนไทย แล้วก็ set hook ง่าย ไม่เกี่ยวหญ้า วัตถุประสงค์ของนุ๊กคือไม่เกี่ยวหญ้านะ ไม่ลากหญ้าและ set hook ง่าย ก็แล้วคุณเอเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนคิดให้นะคะ เพราะว่านุ๊กชอบตกชะโด ซึ่งตัวนี้นุ๊กจะได้ นุ๊กจะได้ชะโด อีกตัวนึงอะหัวสีเขียวๆ นุ๊กจะได้ชะโดที่เขาจุก แต่อันเนี้ยนุ๊กก็ได้ที่เขาจุก แต่นุ๊กยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ เนี่ยมันจะเปิดง่ายอย่างเงี้ย เบ็ด set hook ก็คือขึ้นอย่างนี้เลย ทะลุเพดานปากนะ เอ่อ ส่วนใครเป็นห่วงเรื่องนี้ ขอบคุณคำคอมเมนต์นะ จากซงหรือน้าบ่าว หรือว่าหลายๆคน หรือว่าน้าโม่งอะไรเงี้ย เรื่องหรือน้องแป๊ะเองนะคะ เรื่องก้นว่าติดแน่นไหม ก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะ ติดทนนานนะ โอเคค่ะ คือนุกพยายาม อ่า ออกแบบใหม่ ดีไซน์ใหม่จนติดทนนะคะ ทีนี้นุกก็ซ่อมอีก วันนี้ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะได้ใช้ไหมนะ อัน อันทำความจริงอ่ะ เพราะว่าปลาช่อนข้างทางจะมีไซส์เล็ก ไซส์เล็กปั๊บเนี่ย นุกจะชอบเอาตัวนี้ลง เอาตัวนี้ที่นุกซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปลง กับอีกตัวหนึ่งคือสายจิ๋วที่ออกใหม่อะค่ะ นะคะ อ่า สายจิ๋วตัวนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ย ก็ติดแน่นเหมือนกัน เห็นป่ะคะ โอเคนะ เดี๋ยวนุกซ่อมตัวนี้ให้ดูก่อน ดันไหมซะละ ไม่ใช่คนซ่อมมืออาชีพ โอเคค่ะ แผลปิดสนิทแล้วนะ แผลที่เมื่อกี้ปิดสนิทแล้วนะคะ ค่ะ ก็ซ่อมกบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่านุกจะไปที่หมายน้องหยาม ใครจะหัวเราะใครเนาะ ค่ะ ยังไงเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันได้ ส่วนร้านค้านะคะ ที่มีจำหน่ายตอนนี้ประมาณสี่ร้านนะนะ ร้านก้อนดินฟิชชิ่ง ร้านไอฟิชชิ่ง ร้าน เอ่อ เจ แอนด์ โอ ฟิชชิ่ง ร้านโมโจช็อปนะคะ ส่วนร้านอื่นจะค่อยๆทยอยเข้าไปเสนอนะคะ หวังว่าเจอหน้ากันก็คงให้โอกาสค่ายเล็กๆอย่างอัลฟาลัวนะคะ ซึ่งเราพัฒนามานานหลายปีมาก แล้วเราก็เป็นโรงงานผลิตนะคะ ก็คือทำให้แบรนด์อื่นอยู่หรือว่าแบรนด์ต่างประเทศนะนะ แล้วทีนี้ <coughs> เราก็มาพัฒนาเป็นของเราเอง โดยที่เราใช้ความชอบของตัวเราเองมาพัฒนาเหยื่อนะคะ ซึ่งตัวคุณเอและนุ๊กเป็นคนใช้เองส่วนมาก แล้วก็รับคำคอมเมนต์ทุกคำพูดนะ ก็คุยกันได้พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube ของอัลฟาลัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ